ตำบลไผ่ดำพัฒนาเนี่ยเป็นตำบล แบบ เกษตรกรรมเดิมเนี่ยเป็นลำคลองหมู่บ้านตั้งอยู่ติดสองฝั่งคลองนะฮะเป็นคล้ายๆบ้านริมน้ำอย่างนั้นในสมัยเก่านะฮะ สมัยปัจจุบันนี่หมู่บ้านได้เปลี่ยนพัฒนาแปลงไปเยอะพอสมควรนะฮะแต่ก็ยังอนุรักษ์วิถีไทยอยู่ คือมีบ้านทรงไทยประมาณเกือบสี่ร้อยหลังคาเรือนเป็นทรงไทยทั้งทรงยอดแหลมทรงปัญญานะฮะมีเรือนไทยทั้งเรือนไทยสมัยเก่าและเรือนไทยประยุกต์เป็นแบบกึ่งสมัยใหม่นิดหน่อยแต่ก็ยังคงวิถี ของชาวบ้านอยู่นะฮะมีการทำนาทำอะไรต่ออะไร ตอนนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะก้าวเข้าสู่อาเซียนเนี่ยก็พยายามจะพัฒนาหมู่บ้านเนี่ย นะฮะให้ทางให้ ดูสะอาดสะอ้านดูนักท่องเที่ยวน่าเข้ามาเที่ยวนะฮะแต่เราก็ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของกลุ่มชนไผ่ดำอยู่นะฮะอันนี้เป็นหมู่บ้านเกษตรกรรมงั้นเราก็จะมีสร้างแปลงสาธิตเกี่ยวกับเกษตรกรรม มีสถานที่ท่องเที่ยวอนุรักษ์เกี่ยวกับ อาหารการกินขนมไทยๆนะฮะ คนที่มาเที่ยว ก็จะอาจจะ มาดูบ้านทรงไทย มาทานข้าวไทยๆการจะเอาหมู่บ้านเข้าไป เอ อี ซี เนี่ยนะฮะ ก็ต้อง มีหนังสือเชิญชวนการท่องเที่ยวเป็นภาษากลางแปลเป็นภาษาอังกฤษนะซึ่งเราก็เตรียมทำไว้นะฮะในอนาคตเราอาจจะฝึกเด็ก นะฮะเยาวชนเป็นมัคคุเทศก์น้อยนะฮะให้พูดภาษาท่องเที่ยวของประเทศอาเซียนได้นิดหน่อยนะพอแนะนำนักท่องเที่ยวได้ ไหว้พระ ไปดูโรงเรียนชาวนาดูวิถีการทำนาสมัย สมัยโบราณนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ใช้รถเกี่ยวแบบสมัยนี้นะฮะว่าสมัยโบราณก็ทำนายังไงเป็นเกษตรอินทรีย์โดยไม่ใช้สารอินทรีย์ ถีบจักรยานดูสองฝั่งคลองซึ่งมีบ้านทรงไทยอยู่ดูวิธีการทำ กับข้าวทำขนมไทย ไปชมสาธิตไปชิม แล้วก็กลางวันก็อาจจะ ไปนั่งกินข้าวซึ่งเป็นอาหารไทยๆนะซึ่งเราจัดเตรียมบ้านที่ที่ที่เป็นบรรยากาศไทยๆเห็นทุ่งนากินข้าวไปเห็นเขาทำนาอะไรต่ออะไรพวกนี้นะฮะวันนี้นะฮะเทศบาลตำบลไผ่ดำพัฒนาเราพร้อมแล้วที่จะ รับนักท่องเที่ยวนะฮะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวไทยนักท่องเที่ยวชาติอาเซียนทั้งสิบชาติหรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวจาก ยุโรปหรืออะไรนะฮะเราพร้อมถ้ามาดูวิถีชีวิตของไทยๆ